ซึ่งการปล่อยตัว 10 ตัวประกันคนไทยจากสถานการณ์สู้รบที่อิสราเอลกับฮามาสนะครับวันนี้นายกรัฐมนตรีก็ให้สัมภาษณ์ก็แสดงความยินดีกับทั้ง 10 คนนะครับแล้วก็ยืนยันให้คำมั่นบอกว่าจะเร่งช่วยเหลือคนไทยอีก 20 คนที่ยังเป็นตัวประกันที่เหลืออยู่นะครับคุณเศรษฐาทวีสินนะครับนายกรัฐมนตรีก็ยืนยันบอกว่ารัฐบาลนั้นไม่ลดละความพยายามที่จะนำตัว 20 คนไทยที่เหลือออกมาให้ได้และจะทำให้ได้เร็วที่สุดครับเยอะที่สุดเท่าที่สามารถทำได้เพื่อให้บุคคลที่ถูกจับปลอดภัย ในขณะเดียวกันการเจรจาขอปล่อยตัวประกันก็ทำไปควบคู่กับหน่วยงานอื่นๆนะครับอยู่ตลอดเวลาโดยในวันจันทร์นี้ตนเนี่ยจะพูดคุยกับนายกรัฐมนตรีของมาเลเซียอีกครั้ง ก็เพราะว่าต้องให้ความสำคัญกับเรื่องนี้อย่างสูงสุดครับ
งานของเราก็ไม่หยุดยั้งก็ยังมีอีกตั้ง 20 คนนะครับที่ยังไม่ได้ออกมาแล้วก็เราต้องพยายามต่อไป นะครับแล้วก็ญาติพี่น้องก็ แล้วก็ของ 10 คนที่ออกมาก็แสดงความยินดีด้วยแล้วก็ยืนยันครับรัฐบาลยังไม่ลดละความพยายามที่จะเอา 20 คนออกมาให้ได้ที่วันจันทร์จะไปพบกับท่านอันวานะครับก็จะมีการพูดคุยต่อเรื่อง ตรงนี้ให้ความสำคัญสูงสุดจริงๆครับเหนือสิ่งอื่นใด 20 คนต้องออกมาได้เร็วที่สุดครับ
ส่วนทางด้านคุณปราณปรีครับ รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศก็เตรียมที่จะเดินทางไปรับกลุ่มคนไทยที่ได้รับการปล่อยตัวทั้ง 10 คนด้วยตัวเองนะครับในสัปดาห์ที่จะถึงนี้ยืนยันบอกว่าทั้ง 10 คนปลอดภัยและก็สภาพจิตใจดีมี1คนที่อาการหูอื้อครับแต่ว่าไม่รุนแรง รองนายกบอกว่าสิ่งแรกที่ทั้ง 10 คนต้องการหลังจากได้รับการปล่อยตัวก็คือการอาบน้ำครับแล้วก็ติดต่อหาครอบครัวที่ประเทศไทยหลังจากนี้ทั้ง 10 คนก็จะได้รับสิทธิประโยชน์เยียวยาในฐานะเหยื่อของการก่อการร้ายตามกฎหมายอิสราเอลรวมถึงฝ่ายไทยก็จะมีการช่วยเหลือเยียวยาตามกฎหมายแรงงานด้วยนะครับส่วนการช่วยเหลือคนไทยที่เหลือรองนายกปราณปีบอกว่าทางรัฐมนตรีของรัฐกาตาร์แจ้งว่าไม่ต้องเป็นห่วงยืนยันว่าจะให้ความช่วยเหลืออย่างแน่นอนครับ
ทั้ง10คนที่ปล่อยมาครับปลอดภัยดีไหมครับท่าน
ครับขณะนี้ที่ได้รับรายงานเข้ามาเนี่ยก็มีความปลอดภัยดีนะครับสุขภาพของทั้ง10รายเนี่ยมีผู้หญิง1รายนะฮะเรื่องสุขภาพจิตก็ดีเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นเวลานี้เนี่ยก็ยังคงอยู่ที่โรงพยาบาลมีอยู่1คนนะฮะหูอื้อกำลังรักษาอยู่แต่ก็ไม่ได้ถึงขนาดรุนแรงมาก
อ๋อสิ่งที่เขาต้องการสิ่งแรกเลยคืออะไรครับ
ต้องการอาบน้ำแล้วก็ นอกจากนั้นก็ต้องการติดต่อญาติพี่น้องของเขาก
ครับ
็ไม่ได้ไปซักไซ้ไล่เลียงอะไรมากเพราะว่าเรื่องการพูดคุยกันเนี่ยก็คงจะพูดคุยกันที่หลังแต่อย่างไรก็ตามในการพูดคุยบางเรื่องก็อาจจะเปิดเผยไม่ได้เพราะว่า
ครับ ครับ อืม
ก็ต้องคำนึงถึง อีก20คนนะครับที่ยังไม่ได้รับการปล่อยตัวนะครับ
อืม อืม
และเมื่อคืนนี้เองเนี่ยก็ทางรัฐมนตรี ประจำรัฐของกาตาร์ก็โทรมาหาผม ได้พูดคุยกันแล้วผมก็ขอบคุณเขาไปในการที่เขาช่วยเหลือคนไทยออกมาได้10คนเนี่ยแล้วก็ยังฝากเขาต่อว่าช่วยดำเนินการส่วนที่เหลือให้เร็วที่สุดเขาก็รับปากว่าไม่ต้องห่วงเขาดำเนินการให้